สำหรับเอิ้กชาลิสาที่หลายคนรู้จักในชื่อเอิ้กฮิวหวีหรือเอิ้กอีสมารุอ้วย เกิดวันที่ 31 ธันวาคม 2536 เป็นคนจังหวัดเพชรบุรี ปัจจุบันเป็นยูทูบเบอร์และติ๊กต็อกเกอร์ชื่อดัง โดยในช่อง YouTube ของเธอ เธอใช้ชื่อว่าชาลิสาโชจิรสถิต จะมีช่องอีทมารุอ้วยที่หลายคนชอบดู เพราะชอบในสไตล์การกินของเธอ ที่ทำให้คนดูอยากจะกินอาหารเหล่านั้นตาม รวมไปถึงยังสนุกและฮาอีกด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจากที่เธอได้ปล่อยเพลงเลือดกรุ๊ปบีเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2566 ที่ผ่านมาได้เพียง 8 วัน เพลงก็พุ่งแซงขึ้นมาในชาร์ต Spotify Top 50 เป็นอันดับที่ 7 ในรอบสัปดาห์ และติดอันดับ 1 บนชาร์ต iTunes นอกจากนี้ยังติด top 5 ในอีกหลาย ๆ ชาร์ตเพลง ซึ่งตอนนี้ยอดวิวใน YouTube ก็ทะลุ 22 ล้านวิวแล้ว นับว่าเป็นเพลงที่แรงรับปี 2566 เลยค่ะ เพลงเลือดกรุ๊ปบีถือว่าเป็นเพลงที่ฮิตที่สุดในตอนนี้ของชาวสายโสด เป็นเพลงจากยูทูบเบอร์สายกินเอิ้กชาลิสา กับเนื้อเพลงที่ถามหาเหตุผลต่างๆ นานามา support ว่าทำไมเรายังโสดอยู่อีกนะ หรือจริงๆ แล้วเป็นเพราะเราเป็นคนเลือดกรุ๊ปบีกันแน่